ที่อยู่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายทางการศึกษาคือเขาบอกว่าง่ายกับยากเกินไปเนี่ยไม่เหมาะที่จะมาวัดผลเด็ก มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องหาค่าความยากง่ายค่ะ เพราะเราจะได้ เขาเรียกอะไรนะค่าที่มันข้อสอบที่มันอยู่กลางๆอะค่ะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป อันนี้คือทางวัดผลทางการศึกษาค่ะอันนี้เราจะไปใช้นะเวลาที่เราไปทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะแล้วนิสิตทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องของความรู้ปุ๊บ ต้องหาค่าความยากง่ายค่ะเพื่อที่จะยืนยันคุณภาพของข้อสอบเราหรือแบบสอบถามเราไม่ใช่ขอแบบความรู้เรานะคะแบบที่เราทดสอบความรู้ว่าหรือแม้กระทั่งครูเนี่ยค่ะถ้าออกข้อสอบช้อยปุ๊บเนี่ยครูก็ต้องหาค่าความยากง่ายนะสมมุติว่าปีนี้ครูออกข้อสอบ60ข้อที่เป็นอัตนัยครูก็จะมาวิเคราะห์เลยเนาะ ว่า มันได้เท่าไหร่นะคะค่าความยากง่ายเนี้ย แล้วครูก็จะตัดข้อที่มันต่ำกว่า 0.25 แล้ว ที่สูงเกินกว่า 0.75 อย่างเงี้ยค่ะตัดทิ้งเหลือเท่าไหร่แล้วครูไปออกเพิ่ม คือปรับข้อสอบไปเรื่อยๆอะค่ะเพื่อที่ ทำให้ข้อสอบของครูเนี่ยได้มาตรฐานว่าเป็นข้อสอบที่ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปอยู่ในระดับกลางๆค่ะ โอเค อาทิตยามีคำถามไหมคะลูก
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวถ้ามีคำถามระหว่างที่ทำเดี๋ยวจะทักไปถามอีกทีค่ะอาจารย์
ฮัลโหล ได้สุรพงษ์เป็นไงบ้างคะฟังแล้ววันนี้หนูทำวิจัยในชั้นเรียนดีขึ้นไหมคะ
ครับอาจารย์
น่าจะทำได้ดีขึ้นไหมอ่ะ
ครับได้ครับ
เพราะว่ารุ่นคุณจะเป็นรุ่น อะไรนะที่ฝึกสอน5ปีใช่ไหมคะสุรพงษ์
ใช่ครับ
ส่วนพัทธิดา หนูเข้าใจมากขึ้นไหมคะพัทธิดา
ค่ะ
หนูเข้าใจว่าไงคะ
เข้าใจ ก็ <laughs> ที่มากขึ้นเหรอคะ
เออ
อธิบายไม่ถูกอะค่ะอาจารย์ก็รูปแบบการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
คิดว่าตัวเองมีความมั่นใจมากไหม เคยมีประสบการณ์ทำวิจัยมาก่อนไหมอันดับแรก
ก็มีเป็นงานกลุ่มอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ
แล้วถ้าในอนาคตต้องทำวิจัยในชั้นเรียนคนเดียวทำได้ไหมคะ
น่าจะได้ค่ะแต่ก็อาจจะแบบมีปัญหาตรงวิเคราะห์นิดหน่อยอาจจะต้องไปย้อนดูอะค่ะ
โอเคสวนี มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้เรียนแล้วเข้าใจไหม
รู้สึกเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าแต่ก่อนไม่ค่อยเข้าใจแล้วว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อต้องใส่อะไรบ้างนะคะ
อ๋อ
แต่ละบทนะคะว่าต้องใส่ในหัวข้ออะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เข้าใจมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
จุฑามาศนะลูกหนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ เขาก็ รู้เข้าใจเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะว่าแบบบางทีก็มีบางจุดที่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
จุดที่คุณไม่เข้าใจมาก่อนคือเรื่องอะไรคะ
ตรงจำนวนอะไรพวกนี้เฉยๆค่ะอาจารย์
แต่วันนี้พอเห็นภาพมากขึ้นนะว่าในบทที่1ถึงบทที่5รวมทั้งภาคผนวกนะว่าจะต้องใส่อะไรหัวข้ออะไรไปนะคะแล้วเราจะอภิปรายผลเนี่ยเรามีเทคนิคการเขียนอภิปรายผลเนาะ งั้นครูถามจุฑามาศแล้วกัน abstract เขียนยังไงคะ abstract บทคัดย่อ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย
ก็เป็นบทที่หนึ่งบทที่สี่แล้วก็ห้ารวมกันค่ะ
No บทที่1 ย่อหน้าแรกเป็นบทที่1เป็นวัตถุประสงค์
อ่ะ อ่ะค่ะ
แล้วตามด้วยบทที่3เนอะ บทที่3ที่เกณฑ์เป็นเรื่องของกลุ่มตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้สถิติถูกไหมคะรวมทั้ง ผลของค่าความเชื่อมั่น แล้วก็ย่อหน้าที่2ค่ะเป็นผลการศึกษาบทที่4นะลูกโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้คือบทคัดย่อนะคะ ก็เข้าใจมากขึ้นเนาะบทที่5ถามสวนีแล้วกันสวนี บทที่5ประกอบไปด้วยหัวข้ออะไรบ้างคะ สวนีได้ยินเสียงครูไหมคะ
ฮัลโหลค่ะขอโทษค่ะอาจารย์หนูขายของอยู่
อ้าว บทที่ 5เรา
ค่ะ
อาจารย์คะ
ประกอบด้วยหัวข้ออะไรเอ่ย
มีการอภิปรายหัว
สวัส สวัสดีพูดยากนิดนึงค่ะเพราะว่าเพื่อนไปหาพันคุดมาค่ะ
มี อาจิบะงั้นอาทิตยา บอกครูสิคะว่าบทที่5ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ก็เป็นในเรื่องของการอภิปรายผลค่ะ โดยการอภิปรายผลก็จะต้องอภิปรายตามสมมติฐาน
อืม
หรือว่าถ้าสมมติฐานเนี่ยมันมากเกินไปก็อภิปรายตามวัตถุประสงค์ค่ะ แล้วก็อาจจะมีการอภิปรายโดย
อืม
นำผลของเราที่ได้ค่ะ ไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีหรือว่างานวิจัยที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งได้มาจากบทที่2เนาะ
ค่ะ
โอเคแต่ก่อนที่จะอภิปรายผลได้ในบทที่5ต้องสรุปมาเนาะ ซึ่งการสรุปเนี่ยก็จะเป็นการสรุปอย่างย่อนะคะของบทที่1กับบทที่3บทที่1 3แล้วก็4นะคะโดยเฉพาะในส่วนของผลการศึกษานะคะ เราก็สรุปมาสั้นๆนะคะว่าผลการศึกษาเราเป็นยังไงนะคะลองกลับไปทำดูก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะครูอาจจะสอน เขาเรียกว่าอะไรนะสัปดาห์หน้าพอดีครูติดธุระนะแต่ว่าครูจะสอนขออนุญาตนิสิตสอนตอนบ่ายสอง นะเพราะว่าครูต้องไปที่กรมควบคุมโรคติดต่อนะคะ ที่จังหวัดนนท์นะคะตอนบ่ายโมงตรงเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเรียนตอนบ่ายสองนะคะนิสิตแล้วก็อยากจะให้นิสิตอาทิตยาค่ะ เป็นตัวแทนนำเสนอ เนาะแล้วก็ภาคผนวกใครจะนำเสนอคะ ภาคผนวก NAPHARIN ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
ภาคผนวกหนูรับผิดชอบไปใครที่จะนำเสนอในส่วนของ abstract คะการเขียน abstract จุฑามาศแล้วกันภาษาอังกฤษดีหน่อยเพราะว่าเขียนภาษาไทยเสร็จแล้วต้องเขียนภาษาอังกฤษเนาะ จุฑามาศเขียน abstract เนาะ
ค่ะอาจารย์
โอเคประวัติผู้เขียนใครจะรวบรวมให้ครูคะประวัติผู้เขียน สิทธิพล
ผมครับ ผมได้ครับเพราะว่าเคยทำไว้แล้วครับอาจารย์
โอเคธนพลเนาะ ได้ ก็เดี๋ยวบ่ายสองเจอกันนะสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่าขออนุญาตเนอะว่าครูอาจจะสอนจากที่ กรมควบคุมโรคนะ <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าไปทำธุระที่นั่นนะคะ เดี๋ยวเจอกันบ่ายสองเนาะตอนเช้าครูก็สอนน้องปีหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวครูก็ออกไปที่กรมควบคุมโรคที่จังหวัดนนท์นะคะแล้วก็สอนที่นู่นนะคะเอาโน้ตบุ๊กไปเปิดได้เลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้ครูไว้แค่นี้นะเพราะว่าครูเข้าใจว่าเดี๋ยวเธอต้องไปทำงานต่อนะคะเพราะว่า จะได้มานำเสนอครูสัปดาห์หน้าว่ามันถูกไม่ถูกยังไงเนาะ โอเควันนี้ไว้แค่นี้นะคะเจอกันสัปดาห์หน้าบ่ายสองนะ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอถามนอกเรื่องแป๊บนึงได้ไหมครับอาจารย์
อะไรนะคะ
ว่าโรงเรียนฝึกสอนจะมาช่วงไหนครับรายชื่อ
มกราค่ะ เพราะตอนนี้คือศึกษาศาสตร์
ครับอาจารย์
ได้มาเกือบครบแล้ว
ครับ
ที่ครูได้ข่าววงในนะก็คือเป็นมกราปีหน้าเดี๋ยวเขาจะส่งรายชื่อมาให้ ใครในนี้ไปสามเสนบ้างไหมคะครูจะได้เป็นอาจารย์นิเทศ
ครับอาจารย์
สามเสน
ธนพลค่ะธนพล
สามเสนนะ ครูไปนิเทศมีสามเสนนะมีปทุมคงคามีสาธิตมสวเราครูมี3โรงเรียนที่ครูไปนิเทศประจำนะคะ
รู้จักโรงเรียนสามเสนปะ
ก็ถ้าโดยเฉพาะสามเสนนะครูแนะนำให้ไปเพราะเป็นโรงเรียนที่น่ารักมาก
ไม่รู้จัก
ไป
ที่นู่นดีมากนะคะศิษย์เก่าเราเพิ่งไปบรรจุคนล่าสุดนะเมื่อปีที่แล้วนี่เองพี่ปฐมอะไรน่ะ ปฐมชัยอ่ะ นะคะ ก็อยากให้ไปที่โรงเรียนสามเสนดูนะเพราะว่ารุ่นพี่คุณนะคะ
search เลยจากสามเสนอยู่แถวไหน
4-5 คนอยู่ที่นั่นนะพี่สวงก็เป็นศิษย์เก่าเราก็บรรจุที่นั่น
เชื่อป่ะถ้าเขาไม่พูดเรื่องครูสอนพ่อเขาจะพูดว่าอะไรรู้ไหม
หัวหน้าหมวดก็เป็น
ว่า
สอนสามเสนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ลูกศิษย์ครู เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของครูปี 42 ที่ครูมาสอนนะก็เป็นหัวหน้าหมวดที่โรงเรียนสามเสน
แกประถม
เหรอ
ก็ได้นำนะคะ
โอ้ยอยากให้จะตาย
ก็ ฝาก
มันหนักเอาของใส่
ไปอะไรนะฝากเชียร์โรงเรียนสามเสนแล้วกัน ไปโรงเรียนปทุมคงคาก็ได้ค่ะโรงเรียนชายล้วนคนไหนอยากไปอยู่เอกมัยนั่นเองนะคะก็เป็นโรงเรียนระดับ กลางๆนะคะที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ได้ เหมือนกับโรงเรียนเตรียมไม่เหมือนกับโรงเรียนสามเสนก็เป็นโรงเรียนระดับ เขาเรียกอะไรชนบคล้ายๆกับกลางๆนะคะ ก็เผื่อใครอยู่บ้านแถวนั้นก็อาจจะไปก็ได้ โอเคสวัสดีนะคะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าบ่าย 2ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีอีกรอบ